ขอวอนให้ลมหนาวช่วยพัดไปบอกเธอทีว่าคนที่อยู่ทางนั้นจะหนาวเหมือนกันไหมตอนนี้เฝ้ารอมาเนิ่นนานเริ่มพี่จะเจอกันสักทีหัวใจฉันอ่อนแอก็แค่ได้กอดเธอคนดีก็ภาวนาก็ให้ได้เจอ เธอตรงที่เดิมที่ที่คุณเคยอ้อมแขนของฉันโอบกอดเธอลมหนาวที่พัดกระทบกายทำไมถึงหนาวในหัวใจและหนาวครั้งนี้คงแสนนานจะหนาวเท่าไรฉันก็ไม่หวั่น ขอแค่มีเธอ ลมที่พัดมาพัดจากแดนใด หัวใจคำนึง นึกถึงเรื่องเรา ภาพของวันเก่าๆยังคอยย้ำเตือนเสมือนมีเธอคอยบอกว่ารักเราอยู่ตลอดฉันก็ได้แต่นับวันเวลาถึงแม้จะผ่านพ้นยังมันในสัญญาฝากลมหนาวไปบอกเธอว่าคิดถึงเธออยากกอดจังภาพฉันยืนอยู่ข้างหลังสองแขนของฉันโอบกอดเธอ ถ้าหนาวกายฉันว่าไม่เท่าไร แต่ถ้าหนาวใจแค่เธอบรรเทานะหวานใจถึงสองเราจะห่างไกลแต่ฉันว่าคงไม่เกินใจเชื่อมันด้วยหัวใจและรักของเราไม่เสื่อมคลายหน้าหนาวนี้ขอแค่มีเธอ ขอกอดเธอที่หายคิดถึงเลยนานวันไม่ได้เจอยังรักเธอเหมือนเดิมไม่อยากให้เธอไกลเพราะฉันขอให้ลมหนาวช่วยพัดไปบอกเธอทีว่าคนที่อยู่ทางนั้นจะหนาวเหมือนกันไหมตอนนี้เฝ้ารอมาเนิ่นนานเริ่มพี่จะเจอกันสักทีหัวใจฉันอ่อนแอก็แค่ได้กอดเธอคนดีก็ภาวนาก็ให้ได้เจอ เธอตรงที่เดิมที่ที่คุณเคยอ้อมแขนของฉันโอบกอดเธอลมหนาวที่พัดกระทบกายทำไมถึงหนาวในหัวใจและหนาวครั้งนี้คงแสนนานจะหนาวเท่าไรฉันก็ไม่หวั่น ขอแค่มีเธอ เธออยู่ตรงนั้นและเธอเป็นอย่างไรบ้างเธอคิดถึงฉันบ้างไหมในยามว่างอยากถามเธอตอนไม่มีฉันอยู่เคียงข้างเป็นเหมือนฉันหรือเปล่าหนาวหัวใจไม่เธอก็อยากให้เธอได้รับรู้ว่าใจของฉันดวงเดียวมันมีแค่เธอ only you จะพูดว่ารักทุกวันให้เธอเชื่อใจนะ my boo ฤดูกาลที่จะเปลี่ยนไปแต่ใจมันคงไม่เสื่อมคลายฉันรอแค่เธอที่โอบกอดพัดลมหนาวเวลาบอกให้ฉันรอที่เดิมยังคอยอยู่เชิงเขาทุกวินาทีมีเธอและภายในใจไม่เหี่ยวเฉารอวันที่เธอได้กลับ มาวอนเมฆและหมอกช่วยเป็นพยานหน้าหนาวนี้ขอแค่มีเธอ ขอกอดเธอที่หายคิดถึงเลย นั้นวันไม่ได้เจอยังรักเธอเหมือนเดิม ไม่อยากให้เธอไกลเพราะฉันขอวอนให้ลมหนาวช่วยพัดไปบอกเธอทีว่าคนที่อยู่ทางนั้นจะหนาวเหมือนกันไหมตอนนี้เฝ้ารอมาเนิ่นนานเริ่มที่จะเจอกันสักที หัวใจฉันอ่อนแอก็แค่ได้กอดเธอคนดี ก็ภาวนาก็ให้ได้เจอเธอตรงที่เดิม ที่ที่คุณเคยอ้อมแขนของฉันโอบกอดเธอลมหนาวที่พัดกระทบกายทำไมถึงหนาวในหัวใจ และหนาวครั้งนี้คงแสนนานจะหนาวเท่าไรฉันก็ไม่หวั่นขอวอนให้ลมหนาวช่วยพัดไปบอกเธอทีว่าคนที่อยู่ทางนั้นจะหนาวเหมือนกันไหมตอนนี้เฝ้ารอมาเนิ่นนานเริ่มที่จะเจอกันสักที หัวใจฉันอ่อนแอก็แค่ได้กอดเธอคนดี ก็ภาวนาก็ให้ได้เจอเธอตรงที่เดิม ที่ที่คุณเคยอ้อมแขนของฉันโอบกอดเธอลมหนาวที่พัดกระทบกายทำไมถึงหนาวในหัวใจ และหนาวครั้งนี้คงแสนนานจะหนาวเท่าไรฉันก็ไม่หวั่นขอแค่มีเธอ